ด้วยนะคะ แล้วก็
วันนี้เป็นผู้โดยสารนะจ๊ะ
น้องอาทิมานะคะ ก็สวัสดีชั่วโมงที่สองนะคะ เอ่อจากหาดใหญ่นี่บอกว่าอะไรนะก็เขารับจดหรือยัง
ทำไมอ้วนจัง
นะคะเข้าเตรียมงาน
มาจ้า
นะคะ
สถานที่แรกของการเที่ยววันนี้ ในฐานะเป็น ตอนนี้มีคนมาร่วมนั่งแล้วนะจ๊ะ ทริปแรกวันนี้ก็คือมาไหว้
ระวังนะเสกมันไม่ค่อยไปรายงานตัว
ศาล สมเด็จพระเจ้าตากสินค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศนะ ที่แรกของวันนี้นะจ๊ะ เมื่อกี้เราไปเดิน ชิลๆดื่มน้ำก่อน แล้วก็อยู่บนเขาก็เลยไม่ได้พูดอะไร วันนี้เรานั่ง ลาเข้ามาแล้วจ้า มาถึงแล้วไหว้ก่อนนะ
อย่างนี้มันไม่เป็นบ้าซะ
เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูอีกทีนึง บรรยากาศโดยรอบก่อนนะคะตอนเดินทาง นี่ค่ะผู้ร่วมทริปร่วมทัวร์ เราดูช้างกันนะคะช้างศึกของพระเจ้าตากจ้า ว้าฟ้า ลูกดิ้งดัก แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระให้ดูกันนะจ๊ะ เริ่มต้นก็ เห็นไหมเนี่ยเสียงเขาคลิปแล้วเนี่ยจุดจุดเทียนจุดธูปนะคะ ให้โชติช่วงประทีปชัชวาลต่อชีวิตของเรา และครอบครัว ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปใส่เสียงเพลงเอาเนาะไม่ต้องฟังบรรยายละ อีกว่ามันชอบพูดใส่คลิป โอเค นี่ ประมาณนี้มาไหว้ในนี้แล้วนะคะ
ชื่อตาตรงตาตรงตาซื่อตรง
อันนี้เรากำลัง
อ๋อแปลว่าที่ไหน
มาเที่ยว ตลาดตาตรงแต่ไม่ได้เดินนะคะ เพราะว่ามันร้อนแล้วก็ร้าน
เอาไงดีว่า
ที่ลงไปซื้อ
ร้านบะหมี่ร้านบะหมี่ไม่ไปดีกว่ามั้งไม่ใช่เลี้ยวนี่เลย
ของกิน ดังของบ้านตากก็คือผัดไทยป้ามัดก็หมดเกลี้ยงบุญมีกำบังได้เห็นป้านะ
บ่ายโมงกว่าเอง
ก๋วยเตี๋ยว ไข่ต้มดี
ได้เห็นป้ามัดแต่ว่า
ถ้าหมดอีกผม
ไม่ได้กิน
ว่า เจ้านี่ไม่น่าหมด
มาไม่ทัน
มันแบบแซ่บด้วย
ก็ วนหาของกินกันก่อนแล้วเดี๋ยวจะบอกว่าทริปต่อไปคืออะไรนะจ๊ะ
อยากกินไม่ต้องไปเด้อ
เดี๋ยวเราจะขึ้นสะพานสวยของบ้านตากแล้วนะคะ เพื่อข้ามแม่น้ำปิงค่ะ
จะไปต่อ
และก็จะไป ดูเมนูต่อไปก่อนเพื่อจะ
ไปทริปถัดไป อะไรน่าเห็นด้วยตาสวยกว่าเยอะเลยอะค่ะ เพราะว่ามองออกไปไม่ มันไม่ค่อย ประมาณนี้แล้วกันเนาะ
และมื้อนี้ในทริปนี้มื้อแรกก็คือก๋วยเตี๋ยวไทย ไข่ลวกบ้านตากนะจ๊ะขอเซ็นเซอร์หน้าคนอื่นนิดนึง มานั่งริมน้ำดูควายเผือก สั่งอาหารไปละ เบิ้ลเบิ้ลไว้ด้วย ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวกิน เดี๋ยวอาหารมาละไทยดูจ้ะ นี่ค่ะหน้าตาอาหาร ของแต่ละคน อะไรมันมีความเบิ้ลเคกินก่อนนะจ๊ะทริปที่สองหลังจากได้กินมื้อแรกแล้วก็คือ วัดพระบรมธาตุหลวงพ่อทันใจ เรากำลังจะเดินไปไหว้หลวงพ่อนะจ๊ะ ก็ที่ที่เรามาขอลูกกับตับนี่แหละ มาถามพระแม่มาหาหมอ แล้วก็แวะมาไหว้พระยิ้มนะโอเคมากเลยชื่นใจมากเลยดีใจที่ได้กลับมาอีกครั้งแล้วก็ยังอยากให้ผู้ร่วมทริปกลับมาเหมือนเดิม เช่นเดียวเช่นเดียวกันนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศด้านในนะคะ แค่นี้แหละ บรรยากาศภายในนะคะ ที่เคยจุดธูปเทียนตรงนี้ เดี๋ยวยังไม่ได้เข้าไปนะ ไม่รู้ว่าเปลี่ยนไปแล้วหรือเปล่า ตอนนี้มาไหว้ตรงพระธาตุก่อนเนาะเขาให้มาจุดธูปด้านหน้าแล้วอ่ะ เดี๋ยวจะลองเข้าไปในวิหารอีกทีหนึ่ง ตอนนี้มาอยู่ตรงนี้ก่อนเนาะ ไหว้พระธาตุก่อน ไหว้พระธาตุเสร็จแล้วอ๋อเขาได้เข้าไปวิหารหลวงพ่อทันใจละ ยังมียังมีเหมือนเดิม ตอนนั้นเรามาทางนี้ก่อนเนาะ แล้วก็เข้ามาไหว้ตรงนี้กับแม่กับปิชา ยังยังขอพรหลวงพ่อทันใจกันเถอะ ขอจริงๆจังๆเลยนะ หลวงพ่อ เข้ามาแล้ว บรรยากาศก็คือคลึ้มอยู่นะคะ พอจะมีคนอยู่ โอเค ขออนุญาตขอพรกันนะคะ ศรัทธาเคยมาทุกที ขอลูกขอพ่อ หลวงพ่อคิดถึงมากๆเลย เดี๋ยวขออนุญาตไหว้พระก่อนนะ ทริปที่สามจ้า วัดป่าพระสามเงา นี่จ้าผา เดี๋ยวเราจะขึ้นบันไดนะ เขาทำทางทำถนนพอดีก็เลย จะเสียงดังนิดนึง วันนี้ได้เยอะเลย โอเค ครบ สามทีให้กังกับบาน สุดยอดไปเลย เดี๋ยวไหว้พระก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมาดูว่าทริปต่อไปคืออะไรนะจ๊ะ ไหว้เสร็จแล้ว ดูศรัทธาของคนเฒ่า ก็ยอมขึ้นมา แก๊งผู้ร่วมทีม เราไหว้เสร็จแล้วนะ ดูบรรยากาศจากมุมบน เราถึงข้างบนแล้ว ฝั่งนู้นเป็นพระ เจดีย์ แล้วก็วัดตลอดแนว สวยดีนะ โอเคมากๆเลย แต่เขาทำทางอยู่ตรงนู้นเสียงดังๆ ถามว่ามันเสียวไหม มันก็เสียว มันก็ดูสวยดี แล้วก็ดูเสียวๆด้วย แต่ก็โอเคดีใจ มันจะถึงแล้ว สู้ๆ โอเค เท่านี้แหละ เดี๋ยวทริปต่อไปค่อยว่ากัน ตรงข้ามผาก็คือเป็นพระแม่จามเทวีอีกที่หนึ่งที่ไม่ใช่หริภุญชัย ซึ่งเราก็ลงมาจากผาทางฝั่งนู้นเมื่อกี้ ก็เข้าข้ามมาแล้วก็มาทางฝั่งนี้ ก็มาขอพรแล้วเดี๋ยวจะพาจากไหว้ในศาลาก็จะพามาไหว้ที่ยืนด้วย เหมือนกัน เดี๋ยวทุกคนก็มาดูมาไหว้กันนะคะ ถึงแล้วนะจ๊ะ อันนี้เป็นตอนล่าง เริ่มเข้าประตูมาก็จะประมาณนี้เลยจ้ะ เจ้าหน้าที่ก็จะสอบถามไปไหนอะไรยังไงแล้วก็ตรงไปข้างหน้านู้น
กลาง นี่เข้าในเขตเขื่อนละเขตที่ทำการ
จะ ให้ดูข้างทางไปเนาะดูวิว
ไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย มีตำหนักสมเด็จย่าด้วย
นี่โคกหนองนา โอะโอะโอะ
อันนี้สนามฮอ สนามฮอที่ประทับ
นี่
สนามฮอรับเสด็จ
เป็นหาดแม่ปิงที่คนมานั่งเล่นเป็นอย่างเสียงอะไรเสียงดังย่อมย่อมในร้านแม่น้ำก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
เพราะว่า
อืม แล้วก็คือ จากตรงนี้ก็ เริ่มจะถึงแล้วค่ะ เพราะว่าเริ่มวนเข้าละ อันแรกๆที่ไม่บรรยายเพราะว่ามันเยอะมาก โคกหนองนาพระตำหนักหาดสวนสาธารณะที่ทำการ บ้านพักต่างๆนู่นนี่นั่นโรงเรียนทุกอย่างในเขื่อน ก็ลองตามไปดู อันนี้ใกล้จะถึงแล้วพอวนตรงปั๊มปตท.ก่อนขึ้นก็ ถึงสันเขื่อนเลย ตอนนี้ก็เริ่มจะ เห็นตรงสันแล้ว แล้วก็ กำลังจะถึงที่จอด แล้วก็เดินลงไปถ่ายรูปกัน ก็จะประมาณนี้แหละ แล้วภาพมันไวเสียงมันก็เลยงี้งี้งี้ก็เลยต้องมาเป็นบรรยายต่างหากทางนี้นะจ๊ะ ประมาณนี้ค่ะ
บุมมีบนแดม
อืม เย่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  รถเต็มเลยเธอ
เขาไปล่องแพกันเหรอ
เราจะมีเพื่อนหรือเปล่านะ
โอ้เรามีที่จอดไหมเนี่ย เราก็เข้ามาติดๆมาละจอดละจอดละจอดละ
ดูสิ
จะได้อยู่
ว่าเราจะเจอใคร
จอดแถมน้อยนะ จอดได้อยู่ก็ เดี๋ยวจะหาว่าขี้โลภ
ก็ไม่รู้น้อยๆ
เดี๋ยวมันจะเล็กชน
แต่ตูดเดี๋ยวไปดูตูด ลงรถแล้วเธอ อันนี้เราไม่ได้ดูแค่บรรยากาศข้างทางแล้วนะจ๊ะ เราจะให้ไปเดินดูด้วยจริงๆ แล้ว ทริปนี้เป็นทริปท่องเที่ยวเนาะ ไม่ต้องดูหน้าเรามากมายหรอก ให้ดู วิวดูบรรยากาศแล้วกันนะจ๊ะ ไม่รู้ว่าเราจะเดินได้ไกลขนาดไหนนะจ๊ะสันเขื่อนเนี่ย แต่ให้ดูก่อนคร่าวๆแล้วเดี๋ยวอาจจะ กด อัดทั้งหมดหรือไม่ทั้งหมด อันนี้ลงมาแล้วก็เดินเลย ตรงนั้นจะเป็นเอ่อ น่าจะเป็นร้านอาหาร ให้ คนเดินกินหิวน้ำอะไรเงี้ยซื้ออาหารกิน ประมาณนั้นคิดว่านะน่าจะใช่แหละ มีเขื่อน ตากมีอะไรมากกว่าที่คิดทางมีมอล ทางม้าลายสามมิติ <laughs> คุณๆนะ มีบางโรงเรียนก็เอาตรงนี้ไปแน่เลยนะ หรือไปเอาตรงไหนก็ไม่รู้อย่าไปพาดพิง อ่ะเรามาดูบรรยากาศนะคะ นี่ละจ้า เนี่ยตรงนั้นก็คือการล่องแพเขาเนาะ เห็นไหมน้อยๆตามตาลาดน้อยๆตรงนั้น เขาก็จะไปล่องแพกันไปที่เกาะวาเลนไทน์ เนี่ยเต็มเลย นี่ เสียวอ่ะ ฟู สูงไหมนี่เราชะโงกหน้าอยู่นะ ฟู เราเดินเข้าไปได้ไม่ลึกนะเขากั้น ให้เข้าได้ แค่ ครึ่งเดียว ก็เอาเท่านี้แหละเท่าที่เดินเข้าไปจนสุดที่เขาเขียนว่าห้ามเข้า มาดูฝั่งนี้มั่ง ฝั่งนี้ก็จะประมาณนี้ ฟู นี่ แล้วก็หมู่บ้านในเขื่อนตรงนี้ ดูก้มลงไป ว้ายสูงมากจ้า ถามว่ากลัวไหมก็กลัวอยู่นะดู กลัวโทรศัพท์ร่วงนี่แหละ <laughs> อ่ะจะสุดละ จะอีกไม่กี่ก้าวถึงที่เท่าที่เข้าไปได้ละ ความจริงเมื่อตอนเด็กๆที่เคยมามันเข้าเข้าไปได้ลึกเข้าในนู้นกว่านั้นอีกก็เข้าไปถึงห้องนู้นได้เลยอ่ะ อันนี้เขากั้นเขาไม่ให้เข้าอ่ะ เพราะอะไรนี่ไม่รู้เหมือนกัน ข้างล่างนี่คือโรงงานไฟฟ้า ขนาดใหญ่ ดูน้ำ สุดแล้วนะคะสุดทางละ จุดให้อาหารปลา บาย ได้ยินเสียงไหมฟ้าร้องเหมือนฝนจะตกจริงๆด้วย อ่ะเราสุดแล้วนะสุดทางจริงเรามาอีกฝั่งหนึ่งเหมือนเดิม อู้ยน่ากลัวมากๆว่าตัวเองตก บรรยากาศนักท่องเที่ยว ลมดีมากเธอ ลมดีมากๆ ประมาณนี้ก่อนเนาะ เราเสียว เราวางโทรศัพท์ก่อน ต่อไปเป็นสถานที่ของเราคืออุทยานแห่งชาติ ดอยสอยมาลัยไม้กลายเป็นหิน นี่คือทางเข้านะจ๊ะจากที่ปากทางเมื่อกี้เจอคนตรวจมาแล้ว อันนี้ก็เป็นป่าเหมือนกันแต่ปากทางยาวๆอันเนี้ย แต่ว่า อันนี้จะดูแห้งแล้งกว่าหน่อย อันนู้นดูสดชื่น ที่ฝนตก เขาบอกว่าแค่ประมาณสองกิโล
ลงรถแล้ว
อ่าลงรถแล้วปุ๊บ เราก็เริ่มเลยไปเข้าห้องน้ำมันก็ มาที่จุดแรกเลย ไม้กลายเป็นหินเงียบมากตอนแรกเรามามีรถคันเดียวตอนนี้มี รถคันที่สองแล้ว ตอนนี้ก็พวกผู้ร่วมทริปเรา นำหน้ากันไปหมดละ บรรยากาศแบบเงียบสงบมากๆค่ะ ทั้งที่เป็นวันหยุดก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ายังไง เขาให้เดินเข้ามานะ ต้นไม้ป่าเต็มเลย มีชื่อต้นไม้ให้ดูด้วย แล้วเขาก็ล้อมไว้เป็นพันต้นไม้เห็นไหมไม่ให้เขาเข้าไปยุ่ง มีกล้วยไม้ด้วยเงินน้ำผีด้วย เพราะมันต้นสูงมากหรือเปล่า ไม่เคย แต่ไม่เห็นลูก ไม่รู้เหมือนกัน นี่ป้ายอ่าน แห่งกำเนิดเนาะ นี่ ก็คือ ตรงนี้ ที่แรกที่เข้าไปมีศาลไหว้ด้วย เดี๋ยว ให้ดูก่อนนะจ๊ะ ยาวมากใหญ่ที่สุดในโลก ตอนนี้นะจ๊ะ ทั้งหมดกี่เมตร เราจะเดินขึ้นไปเรื่อยๆเพื่อ ดูกันนะคะ โอเคไหม
เมื่อก่อนเป็นใครก็มาเก็บได้ตอนหลังไม่ยอม
เดี๋ยวเท่านี้ก่อนนะ นี่เดินขึ้นมาแล้วค่ะ ความยาวสูง เกือบเจ็ดสิบเมตร ซึ่งมันเป็นแค่สิ่งที่ขุดได้ และไอ้ที่ข้างล่างที่เราไม่รู้ว่ายาวขึ้นไปอีก ตรงไหน เพราะว่ามันเป็นการคาดคะเนของ การขุดขึ้นมา เดี๋ยวเราจะไปดูต้นที่ สองนะจ๊ะ แล้วก็มีทางที่สำหรับเดินท่องเที่ยวอุทยาน เข้าไป มีแม่นาง แต่วันนี้เรามาเย็นมากแล้วนะ ตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าแล้ว เราก็เลยจะไม่เข้าไปในอุทยานมันเป็นป่าลึก ซึ่งต้องใช้เวลาเดี๋ยวก็ต้องรอ มีโอกาสอีกสักรอบก็จะกลับมา ในช่วงเช้า ตอนนี้เราจะไปไม้เป็นหินจุดที่สองนะจ๊ะ อ่าเราจะไปจุดที่
ทำไมไม้แตก
สองค่ะ เส้นทางก็จะ ไม้ธรรมดาที่ยังไม่เป็นหินก่อน ที่ไม่รู้ว่าจะผุไหมด้วย
อ๋อค่ะเป็นหนูลองยาแล้วแก น่ารักนะลูกคนนี้
โอเค ไปดูกัน
คนแล้วคนแล้วแก เอาไว้กันถือ
บรรยากาศ ร่มรื่นมากแต่ระวังลื่น
โอ้
แล้วก็
นี่ต้นมันไม่ค่อยสวย
ความสมบูรณ์น้อยกว่าตัวอีกแล้วมั้ง
วันนี้เราแบบ
อันนี้สมบูรณ์มาก
adventure มาก
มะค่าโมง
ต้นที่สอง
เขาบอกใกล้เคียงมะค่าโมงโอ้ยปีเท่าๆกันนะ ไหน นี่บอก นี่ล่ะ
อันนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าต้นแรกแต่ว่าก็
ห้ามจับเขายังไม่ได้ประกอบร่างปะ
ก็เกือบ
ไม่ มันก็
เขาเอาไว้อย่างนี้เลยเหรอ
มาลอยมาลอย เราขุดเชิงก็แค่นี้แล้วมันก็หยุดตื้นไง
ประมาณนี้
ไม่ได้เป็นรังเป็น โคนแบบ
ประมาณนี้
ก็อยู่ตื้นมันก็โดนน้ำโดนโดนอะไร
ต้นที่สองก็จะสั้นๆกว่าหน่อย แต่ว่าไม่ค่อยสมบูรณ์ด้วย วันนี้ก็ นี่ก็ประมาณนี้อะนะ นี่น่าจะเป็นทริปสุดท้ายของวันแล้ว อ่ะเดินมาถึงปลายละ มีจอมปลวกขึ้นอยู่ตรงปลายต้น ไม่รู้ว่า จากทริปนี้เราจะไปไหนต่อหรือเปล่า แต่นี้ก็เย็นๆแล้วอาจจะไปหาอะไรกินนิดหน่อย แล้วก็กลับขึ้นดอย ก็ประมาณนี้เนาะ แล้วเดี๋ยว ปิด ก็ค่อยมาว่ากันอีกที เหนื่อยมากแล้วจ้าวันนี้ สนุกมาก มาแบบทริปปุ๊บปั๊บทัวร์อาม่า แต่สนุกมากๆ การเตรียมตัวเลยไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะแต่สนุกดี แล้วยังไง จะ มาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆ บาย หลังจากเที่ยวเสร็จเราก็
แกใช้จริงๆ เขาบอกว่า
อาบน้ำกินข้าว
ห้ามเหรอไม่ใช่ห้ามพูดภาษาไทยเลย
แล้วก็
แกใช้ประโยคนี้คือ
เตรียมตัวจะนอน
อย่าไปสังคม
พรุ่งนี้ต้องไปทำงานแล้ว เตรียมพร้อมรับผิดชอบสังคม
วันนี้แหละ บ้านก่อนนะเดี๋ยวแต่ถ้าเราสอบอะไรที่เดี๋ยวเขาจะได้รับ
โอ๊ย <coughs> อร่อยเลย
ไปกินข้าวกัน
ใช่จ้ะ
กินแล้วเหรอ
มีคนกินข้าวกินตรงนั้นแหละเออแล้วข้าก็ได้เสื้อผ้าขาวม้าให้แม่แล้วนะ แต่ว่ามันเป็นลาย
โอ้ย
ขาวดำ ก็เลยกลัวแม่จะไม่ชอบก็เลย
น้ำตาจะไหล ไม่ใช่ละลายอะ
ผ้าขาวม้าแต่ว่ามันทรงคล้ายๆกับเขาว่าสวยแต่ว่ามันดูตัวใหญ่ไปสักหน่อยแม่จะต้องไปเอาเข้าหรือเปล่า
ไหลแล้ว
Gets kick.
เดี๋ยวข้าจะซื้อไปรษณีย์ให้
กิน ยายอยากจะซื้อให้
สองตัว
ดูขี้มูก ยังเลือดไหลเลย
ถังก็เขาถังเขาเปิด
พ่อถุงแล้วนะ
เขาบอกเข้าใจลุงไม่ให้แต่เขาก็เอา เอาอะไรแรปแรปมาเล่น
เขาบอกเขาจะเอาไปให้คนอื่นที่ขึ้นบ้านใหม่
หมายถึงว่าเอาคนอื่นที่ไปแลกมันน่ะเหรอ
อืม ก็ไม่เอานะลุงไม่เอาต้นไม้ก็ข้า
เอาไหม
เอา ไปแรปไปแรปให้เห็นไหมลำดับขั้นที่หนึ่ง
เอาไปวางไว้
ไม่ นอกออกประตู เขาก็ไม่เขาก็จะกินข้าวกินปลาเขา เขาบอกเออเมื่อจะลุงก็ข้างบนไปเลยเดี๋ยวเขาปิดเองประตูบ้านคืนนี้ เขาปิดปิดปิดล็อกหมดละ เขาก็ขึ้นบ้านปิดหน้าต่างหมดละต่างคนต่างแม่นะ
เอ๊ะแล้วแล้วทำไมแม่มานอนบ้านมอ
บ้านหมอข้าก็ต้องมาดูความสะอาดเรียบร้อยก่อนสิ ที่ได้ขึ้นมาทำงานไงข้าก็มาดูความเรียบร้อยก่อน ก็คืนสองคืนแต่เขาบอกเขาบอกลุงแล้วว่า
จ้ะ
จะไปเที่ยวว่าจะไปเที่ยวที่ว่าหลายวันนะไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเขามานอนบ้านเองเขาบอกเขาแล้ว เขาก็
เขาจะไปเมื่อไหร่
มาต้นเดือน
สิ้นเดือนนี้
ถ้าเห็นมะม่วงวางอยู่หน้าห้องพ่ออ่ะเหลืองแล้ว
แกทำไมไม่เอาไปแกไอหมีแกก็ไม่เอาไปนะเขาบอกแล้วเขาอย่ามาจัดให้ก็บอกว่าไม่มีที่นั่ง
หมีอะไรเลย
หมีน้ำอ่ะ หมีใส่ส้วมอ่ะ
น้ำอะไร
หมีใส่ส้วมอ่ะ
อ๋อเออจริงด้วยลืมเลยส่งไปรษณีย์มาก็ได้
เลอะ
มันแตก
แต่ว่าข้า แต่ว่าข้าก็ก็ตั้งใจว่าจะไปหาบ่อยๆ
เยี่ยม
ตั้งใจไว้ตั้งแต่
เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมขีดเดียว
ผ่านมาเนี่ย ไม่อยากไปช่วงเทศกาลอย่างเดียวเพราะว่ากิจกรรมมันเยอะไปช่วงเทศกาลอ่ะ
รอดจ้ะ รอดนะจ๊ะ
อยากไปแบบช่วงเวลาปกติ แม่ไปเลยไป
วันที่สิบเจ็ดเมษายน สองห้าหกห้า หนึ่งขีดยังรอดอยู่ พรุ่งนี้สิบแปดทำงานได้จ้า